สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ เมื่อวันก่อนนะคะหลายๆคนคงจะได้รับทราบไปแล้วเนาะถึงการปรับโครงสร้างของทางสถานีไทยโทรทัศน์ทีวีสีช่องสามไอ้เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่านะคะจำไม่ได้แล้วเพราะว่านี่ไม่ได้ดูโทรทัศน์มานานมากนะเป็นเป็นแบบเป็นสิบปีแล้วนะเอาจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้มีความสนใจในเนื้อหารายการที่เขานำเสนอเนาะส่วนใหญ่เราจะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเราจะอยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์ซะมากกว่า ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกกระทบกระเทือนกับความความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าก็มีพนักงานมีแรงงานอะไรที่เขาโลดแล่นอยู่ในวงการจอทีวีโทรทัศน์อย่างมากมายโดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็นคนรุ่นเก่าแล้วก็ยึดติดอยู่กับการดูโทรทัศน์ตามที่รัฐบาลกำหนดเนาะโดยเฉพาะพวกละครพวกข่าวสารอะไรที่ที่มันมันไม่มีความจำเป็นอะ เราต้องบอกจริงๆเพราะว่าข่าวสารที่เราไปดูเนี่ยเราเราไปดูเองในอินเทอร์เน็ตค่ะเราไปสืบค้นเราไปดูในสิ่งที่เราสนใจเนาะแต่ว่าเราจะไม่ได้รับฟังข่าวสาร ที่เหมือนรัฐบาลเขากำหนดมาให้เราฟังแล้วหรือว่าเป็นข่าวที่เขากรองมาแล้วอะว่าเขาอยากจะให้ประชาชนรู้แค่ไหนดังนั้นก็จะมีหลายๆคนเลยเป็นจำนวนมากเลยนะคะที่ที่เอาใจออกห่างจากรายการโทรทัศน์มานานมากดังนั้นก็อาจจะเกิดผลกระทบ ต่อคนหลายๆกลุ่มแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะ รวมไปทั้งหมดทุกคนนะคะดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณได้รับผลกระทบตรงนี้ไหมเราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ก่อนหน้านี้นะก็มีข่าวออกมาเนาะบอกว่า ผู้ประกาศรายการต่างๆผู้ประกาศข่าวก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะว่าเอ๊ะทำไม เอช อาร์ นะคะหรือว่าทางฝ่ายบุคคลเนี่ยใจร้ายจังเลย ไม่ได้แบบว่าโอ้โหปล่อยให้มันเลิกงานก่อนหรืออะไรยังไงทำไมถึงได้ฟ้าผ่าฟาดเปรี้ยงลงมาเลยนะคะก็คือในระหว่างการทำงานเนี่ยแหละ ก็ร่อนอีเมลเข้าหาแต่ละบุคคลเลยว่าเดี๋ยวให้มารับทราบมาเซ็นรับทราบนะว่าคุณได้ถูกออกจากโครงสร้างของเราเรียบร้อยแล้วคุณอยู่ในหนึ่งในพนักงานที่โดน lay off นะคะก็ หลายๆคนก็บ่นว่าเออทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าหมดกำลังใจที่จะทำงานเลย แทบจะอยากจะวางสคริปต์นะคะ แล้วก็เดินออกจากบริษัทไปเลย คือเหมือนกับว่า โอ้โห แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงจิตใจเลย แต่ว่ามี่ก็ตามไปอ่านเหมือนกันนะ ก็มีคนเขาก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า อย่าลืมนะว่าดีไม่ดีตัว เอช อาร์ เนี่ยก็โดนด้วยนะ เพราะว่า เอช อาร์ เนี่ยเราถือว่าค่อนข้างจะสบายอยู่นะ แล้วก็เป็นเป็นคนที่อยู่ด้านหลังเนาะ ดังนั้น ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เขาจะ lay off เนี่ยเขาก็จะเอาคนที่ ทำงานสบายมากที่สุดหรือว่าไม่ค่อยได้มีประโยชน์ คือมีประโยชน์จริงแต่ว่าค่อนข้างจะน้อยอะ่ะไม่ไม่ได้สำคัญอะไรมาก คือไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาคนอื่นมาแทนก็ได้ หรือสามารถที่จะปรับลดหน้าที่ตรงนั้นลง สามารถเอาอย่างอื่นเข้ามาแทนที่โดยเฉพาะพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าระบบโปรแกรมอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็มีการลด ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคนเนี่ยเยอะมาก ยิ่งในต่างประเทศนะคะ พวกบรรดาร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขา ใช้เป็นลักษณะ คอมพิวเตอร์กันหมดแล้ว หรือว่าอัตโนมัติกันหมดแล้ว พนักงานเนี่ยน้อยมาก หรือว่าจะมีเพียงแค่คนสองคนเอาไว้ยืนคอยสอดส่อง คอยกำกับ คือพนักงานแคชเชียร์เนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะคะ คือเรามากันถึงจุดจุดนี้แล้วอะ ใครจะเคยคิดนะคะว่า ผู้โดยสารหรือว่า ลูกค้าจะต้องมานั่งคิดเงิน กับสินค้าที่ตัวเองซื้อ หรือว่า คุณสามารถนั่ง บนรถโดยสารโดยที่ว่าไม่ต้องมีคนขับก็ได้ เป็นทุกอย่างเป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วจริงๆ แล้วก็ในอนาคตหลังจากนี้ประมาณ ห้า ปีก็คงมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะนะคะ สังคมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าปรับตัวกันแทบไม่ทันเลย แล้วก็หลายๆอาชีพก็จะต้องสูญสลายหายไปจากประเทศหรือว่าจากโลกเลยด้วยซ้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่ากระทบจิตใจหลายๆคน โอเคกลับมาที่เรื่องเดิมสักนิดหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องโจ๊กเนาะที่มีได้บอกว่าพอดีว่าไปตามอ่านก็มีคนเขาแซวบอกว่าโอ้อย่าไปว่า เอช อาร์ เลย ดีไม่ดีเนี่ย เอช อาร์ เนี่ยเป็นหน่วยแรกที่เขาเอาออกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไอ้ภารกิจที่คุณบอกว่าทำไมไม่ส่งหลังเลิกงานนั้นน่ะก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า เอช อาร์ ก็ออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาห้าโมงก็ตอกบัตรกลับบ้านแล้วก็คือไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานแล้วแหละเพราะว่างานชิ้นนี้ก็คืองานสุดท้ายของ เอช อาร์ ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องโจ๊กเนี่ยที่เขาแซวทางฝ่ายบุคคลด้วยเช่นกัน ก็เรียกว่า สะเทือนสะเทือนเลื่อนลั่นพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันเป็นความกระทันหันเนาะแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออช่องสามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากระทบกระเทือน แล้วก็พวกบรรดาผู้ประกาศข่าวเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหน้าหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสำคัญหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางที่จะมากระทบกระเทือนถึงตัวเองหรอกเพราะตัวเองเป็นถึงผู้ประกาศข่าวถูกไหมคะก็เป็นตัวยืนพอสมพอสมควรแต่ว่าอย่าลืมนะคะในยุคนี้ ช่องเล็กช่องน้อยเนี่ยสังเกตเลยดาราเขาก็ไม่มายึดติดอยู่กับผู้จัดหรือว่าช่องแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เป็นคนดังเนี่ยเขาไปรอดแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาสามารถ เหมือนกับมีมีมือถือเครื่องนึง แล้วก็มาถ่ายทำชีวิตของตัวเอง ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะ กินข้าว เข้าห้องน้ำอาบน้ำเดินซื้อของไปเที่ยว ก็มีประชาชนไปกดติดตามไปดูไปรับฟังกัน คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าน ผู้กำกับ หรือว่า ช่องอะไรใหญ่โตที่จะมา support เขา ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยคือดารานอนหายใจธรรมดายังมีคนดูเลยค่ะ เนี่ยแหละคือมันมันมันไม่สามารถที่จะกลับไปในยุคเดิมแล้ว เพราะฉะนั้น กองถ่าย สถานีโทรทัศน์อะไรมันมันไร้ซึ่งความจำเป็นอีกต่อไปแล้ว นับว่าเป็นการกระทบกระเทือนครั้งใหญ่เลยเหมือนที่เราได้ทราบแหละว่าผู้บรรดาผู้จัดตัวตึงทั้งหลายที่เคยเย่อหยิ่งจองหองนะคะ ว่าดาราจะต้องกราบกรานเขาแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ มันไม่ใช่แล้ว คือบรรดาพวกผู้จัดพวกนี้ถ้าไม่มีดาราก็เจ๊งเจ๊งระยับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ดาราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยกมือไหว้กราบกรานแล้ว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คืออาจจะเป็น มารยาททางสังคมแต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานคือปัจจุบันนี้ดาราคือเอาตัวรอดนะพูดจริงๆถ้าถ้าคนที่มีความสามารถนะคะ คนที่สามารถที่จะ ไปโลดแล่นในสื่อช่องทางโซเชียลส่วนตัวของตัวเองได้นะ เป็นคนที่ present เก่ง เป็นคนที่มีอารมณ์ขันสามารถพูดได้อะไรแบบนี้ก็คือสามารถที่จะไปรอด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะนำเสนออะไร หรือว่ายังหาทางไปไม่เจอ เพราะว่ามีชีวิตอยู่กับเพียงแค่หน้ากล้อง หรือว่าซีนกองถ่ายและพวกนี้ก็อาจจะมีผลกระทบไม่มากก็น้อย ไปดูข่าวกันนิดนึงนะคะ ช่องสาม lay off นับร้อยเลย พนักงานบรรณาธิการยันพนักงานผู้ประกาศข่าว ได้เพียงแค่เฉพาะค่าอ่านแค่นั้น สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้ส่งอีเมลเลิกจ้างพนักงานนับร้อยชีวิต มีผลสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ อีกเดือนหนึ่ง ตั้งแต่ในระดับบรรณาธิการจนกระทั่งผู้ช่วยช่างภาพรับเพียงแค่ค่าชดเชยตามอายุงานสูงสุด สี่ร้อย วัน ในขณะที่ผู้ประกาศข่าวส่วนหนึ่งที่ถูกเลิกจ้างได้เพียงแค่ค่าอ่านข่าว แล้วก็ค่าออกอากาศแค่นั้นเอง แต่คุณไม่มีสิทธิหรือว่าไม่ได้เป็นพนักงานประจำ ในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ มีการรายงานข่าวแจ้งว่าจากกรณีที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้แจ้งเป็นการภายในถึงพนักงานทุกรายเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยระบุว่าเรียนทุกท่านขออนุญาตแจ้งว่าวันนี้หลังจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทาง เอช อาร์ ก็จะมีอีเมลไปถึงบุคคลที่เรามีความจำเป็นจะต้องให้เข้าโครงการการปรับโครงสร้างนั่นก็คือการเลิกจ้างนั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงนามรับทราบใดๆ ปรากฏว่าในวันนี้พนักงานที่ได้รับอีเมลจากฝ่ายงานบุคคล นั่นก็คือ เอช อาร์ ของทางช่อง สาม ก็ได้ทยอยกันเข้าไปเซ็นรับทราบการเลิกจ้างดังกล่าว โดยในช่วงบ่ายนะคะของวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ได้มีพนักงานที่ถูกเลิกจ้างจากการประเมินจากฝ่ายบริหารในครั้งนี้นับร้อยชีวิตเลย ตั้งแต่ระดับบก.นะคะไปจนกระทั่งถึงพนักงาน เช่น ผู้ช่วยช่างภาพรวมจนกระทั่งถึงผู้ประกาศข่าวของช่องส่วนหนึ่งด้วย โดยผู้ที่ได้ถูกเลิกจ้างนะคะก็จะได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน เริ่มต้นไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน สูงสุด สี่ร้อย วัน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สำหรับพนักงานที่มีวันลาหยุดยังคงหลงเหลืออยู่ก็สามารถนำมาใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินกว่ากำหนด มันก็จะมีผลกระทบไปถึงเงินชดเชยที่จะได้รับด้วย แล้วก็พนักงานก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเลือกได้รับเงินชดเชยนะในรอบเดือนธันวาคม หรือว่าในปีหน้าเลยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ประกาศข่าวนะคะที่ได้ถูกประกาศเลิกจ้างในฐานะของพนักงานประจำ แต่ก็ยังคงที่จะทำงานกับช่องสามต่อไปโดยได้ในฐานะของฟรีแลนซ์ แล้วก็ยังได้รับค่าอ่านข่าวหรือว่าค่าออกอากาศอยู่นะ หากทำรายการให้กับช่องสามต่อไป ส่วนพนักงานที่เหลืออยู่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนงาน แล้วก็โครงสร้างให้เหมาะสมกับกำลังคนในองค์กรต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทาง บี อี ซี World จำกัดมหาชนหรือว่า บี อี ซี บริษัทแม่ของไทยทีวีสีช่องสาม มีแผนที่จะปรับลดค่าใช้จ่าย ภายในองค์กรแล้วก็ปรับลดพนักงานในทุกระดับให้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ฝ่ายบริหารองค์กรได้มีการเรียกประชุมพนักงานทั้งบริษัท เพื่อแจ้งข่าวในการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องจากรายได้นั้นไม่ตรงตามเป้า แต่รายจ่ายประจำนั้นสูงมาก โดยจะมีการประเมินผลงานของแต่ละแผนก และให้หัวหน้างานได้ส่งรายชื่อผู้ที่ถูกตัดสินใจ lay off ออกไป ก่อนที่จะมีอีเมลในการเลิกจ้างดังกล่าว เดี๋ยวเราไปดูการให้สัมภาษณ์ของพี่หนุ่มหน่อยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าหลังจากที่กลับมาจากเที่ยว กลับมาจากการหนีไปพักร้อนที่จังหวัดน่านใช่ไหมเอ่ย พอกลับมาก็มีดราม่านี้ขึ้นมาทันทีเลยในฐานะของคนที่เป็น เจ้าพ่อหรือว่าเป็นอิทธิพลเป็นผู้ทรงอิทธิพลก็แล้วกันในฐานะของสื่อเนาะตอนนี้เรียกว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศหรือเปล่า เพราะว่าขนาดสื่อของคุณสรยุทธ์เนี่ยยังไม่เปรี้ยงถึงขนาดนี้เลยเนาะเพราะว่าด้วยความดุดันด้วยด้วยความเอ่อเหมือนกับตรงไปตรงมาอย่างในรายการของคุณสรยุทธ์เนี่ยสมัยก่อนก็ก็ดังนะแต่ว่าด้วยด้วยการยิงคำถามหรือว่าอาจจะด้วยความเป็นตัวของคุณหนุ่มเองก็เลยทำให้ เอ่อมันมันได้จังหวะลงตัวทั้งหมดทุกอย่างด้วยจังหวะเวลาด้วยด้วยยุคด้วยสมัยด้วยทำให้หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะในการปรับโครงสร้างแบบนี้เนี่ยผู้ทรงอิทธิพลอย่างคุณหนุ่มกรรชัยจะเข้ามามีบทบาทอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดูการ ให้สัมภาษณ์การแสดงความรู้สึกของคุณหนุ่มกรรชัยในการถูกเอ่อ lay off พนักงานครั้งนี้นะคะว่าจะมีผลกระทบกับคุณหนุ่มไม่มากก็น้อย หนุ่มกรรชัยรู้สึกเสียใจกับพนักงานช่องสามที่ถูก lay off ลั่นว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในการปรับโครงสร้างเพื่อให้องค์กรนั้นอยู่รอด หนุ่มกรรชัยแฮปปี้มากลาพักร้อนไปพักสมองถึงห้าวัน เผยตัดทุกอย่างจากสารระบบได้กลับมา ชนิดที่เรียกว่าตั้งตัวไม่ทันเลยตามข่าวไม่ทันเลยปฏิเสธว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแห่งปีหรือว่าเป็นมาเฟียเซอร์โอดฟังดูแล้วน่ากลัวจังเลย แสดงความเสียใจกับพี่น้องช่องสามหลังจากช่องประกาศปรับโครงสร้างปลดพนักงานหนึ่งร้อยคนส่วนตัวไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ก็เป็นเรื่องภายในถ้าให้ความคิดเห็นมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสม หลังจากที่ได้กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังจากขอลาพักร้อนนะคะไปพักผ่อนสมองเต็มๆเลยห้าวัน โดยล่าสุดในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนในงาน Daily News นะคะเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้พร้อมกับความรู้สึกที่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่ช่องสามประกาศในการปรับโครงสร้างบริษัทครั้งใหญ่ด้วยการปลดพนักงานกว่าร้อยชีวิต สนุกมากแล้วก็แฮปปี้มากอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนถ้าคิดว่าปีใหม่จะไปเที่ยวไหนอยากให้ไปเที่ยวน่านด้วยถ้าวันนี้มีโอกาสได้ไปก็อยากให้ได้ไป เราไม่เคยไปพอไปแล้วชอบมากประทับใจมากเป็นเมืองน่ารักเงียบๆแต่ว่าถนนสวยมากทริปนี้ถือว่าได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปเพียงแค่สามวันแต่ก็ได้ตัดทุกอย่างจากสารระบบเลยคือไม่ดูข่าวเลยถือว่าได้เป็นการฟื้นฟูเยอะเหมือนกันนะ จริงๆทำงานเนี่ยน้อยมากๆที่จะได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อนได้หยุดยาวแบบนี้แล้วยิ่งในช่วงหลังๆไม่ได้หยุดเลยทำอยู่หน้าจอตลอดพอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็เลยเอาจริงๆนะหยุดประมาณเก้าวันแต่ว่าหยุดทำงานไปประมาณห้าวันแค่นั้น ขอบคุณแฟนคลับที่คิดถึง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมเป็นมนุษย์ก็เลยต้องมีการพักบ้าง โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะที่หลายคนคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำแต่ว่าเครื่องจักรยังต้องพักแต่เราเป็นมนุษย์ก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึงครับก็ขอพักสักนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนละครับ หายไปห้าวันตามข่าวแทบไม่ทันเลยก็จะมีส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวมีข่าวนี้ข่าวนี้ข่าวนี้บางทีเราก็ไม่ได้ดูเลยแค่ห้าวันผมนะกลับมาตามข่าวแทบไม่ทันเลยไปไวมากคนนั้นจะโดนออกหมายจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่จะออกหมายเรียกคือเยอะมาก ปฏิเสธที่จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีและก็เป็นมาเฟียสื่ออย่าบอกว่าเรียกแบบนั้นเลยฟังดูแล้วน่ากลัว อย่าไปเรียกแบบนั้นเลยไม่หรอกครับโอ้ฟังดูแล้วน่ากลัวมากก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงก็แล้วกันเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่หน้าสื่อหน้าจอก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงนะรวมถึงหลังบ้านด้วยที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอยู่แล้วไอ้คำว่ามาเฟียวงการสื่อเนี่ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากเป็นมาเฟียนะก็มีคนแซวว่าผมไว้ผมยาวจนจะเป็นเสกโลโซอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ไลโอก็ไม่ได้เกาหลีอะไรอย่างนั้นก็แค่ปล่อยไปเพราะว่าผมอยากเป็นตัวของตัวเองไม่ได้คิดว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวในสมัยก่อนที่จะต้องใส่สูทเนียบๆผมสั้นผมอยากเป็นตัวของผมเองก็เลยกะว่าก็ไว้ไปแบบนี้แหละไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหล่อนะรู้สึกว่าตัวเองโทรมด้วยซ้ำแต่ก็ถือว่าเป็นตัวของตัวเองดีได้เปลี่ยนไปอีกลุคหนึ่งในลุคที่เราอยากจะเป็นก็ถือว่าได้ใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งเป็นเป็นตัวเองของตัวเองให้ได้มากที่สุดก็กะว่าจะตัดน่าจะประมาณปีหน้าในเดือนเมษายนนะ รู้สึกเสียใจกับพนักงานช่องสามที่ถูกเลิกออฟไปร้อยกว่าชีวิตเพื่อปรับลดโครงสร้างของบริษัท คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องในวงการนี้ที่มาวันนี้จะต้องถูกเลิกออฟออกไปสำหรับผมผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่องสามเขาเข้าใจนะครับเพราะเอาตรงๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าทุกบริษัทก็ต้องมีการปรับโครงสร้างของเขานั่นแหละเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยสำคัญที่สุดเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบายมันคือเรื่องปกติที่หนึ่งบริษัทจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะที่จะต้องการการตกแต่งให้ต้นมันเข้ารูปไม่อย่างนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติของทุกบริษัททุกช่องทุกสถานีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีข่าวออกมามีข่าวออกมาหลายคนอาจจะมองว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้เอาตรงๆนะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ก็ต้องยอมรับด้วยว่าเปรียบเสมือนเราเป็นโรคร้ายบางครั้งเราก็ต้องตัดอวัยวะส่วนหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตของตัวเองให้รอดมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมันเป็นเรื่องของนโยบายก็ไม่ได้ถือว่าแปลกอะไรเป็นเรื่องของการคงอยู่ไว้ขององค์กรเท่านั้นเอง ก็ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเอง ถ้ากระทบโดยตรงเนี่ยไม่มีเลย แต่ว่าในมุมมองของการทำข่าวก็อาจจะมีบ้าง ไม่ได้กระทบอะไรมากมาย แต่ก็อาจจะมีคนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กัน คนหนึ่งอาจจะต้องออกไป อีกคนที่ยังอยู่ก็ต้องทำต่อไป ก็โหลดงานมากขึ้นนิดนึง แต่ก็เป็นไปตามระบบตามกลไกของบริษัทอยู่แล้ว ไอ้ตรงประโยคที่บอกว่าอาจจะมีคนคนนี้ที่เขียนข่าวคู่กันคนหนึ่งอาจจะต้องออกไป คนที่ยังอยู่ก็ต้องทำต่อไปก็โหลดงานมากขึ้นนิดนึง แต่ก็เป็นไปตามระบบกลไกของบริษัทอยู่แล้ว อันนี้ก็ใครที่เคยทำงานกับพี่หนุ่มอยู่แล้วเนาะ ก็น่าจะเล็งๆกันเอาไว้ว่า อืม ใครที่ไม่ได้เป็นแม่เหล็กในการดึงดูด เป็นเพียงแค่ตัวประกอบแบบเนี้ย ก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะต้องระเหตุออกไปนะคะ นี้ก็ใครที่เคยดูคุณหนุ่มอยู่เป็นประจำก็น่าจะพอเดาออกเนาะว่าใครที่เป็นพิธีกรร่วมที่จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย ก็แสดงว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในปีหน้าแล้ว ไม่ทราบเลยว่าผู้ประกาศข่าวนั้นโดนด้วย คงจะต้องรอให้ทางช่องแจ้งข่าวเองดีกว่า ตนนั้นเป็นคนนอกพูดมากไปก็คงจะไม่เหมาะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบเรื่องของนโยบายเลย แล้วก็อีกอย่างมันเป็นนโยบายภายใน ผมพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ ก็รอไว้ทางช่องเขาบอกเองดีกว่า ถามว่ามีส่งอีเมลแจ้งแล้วเมื่อวานตอนห้าโมงเย็น รู้ได้ยังไงมันเป็นระบบภายในนะ คุณไก่ภาสิทธิ์พูดเมื่อวานใช่เปล่าเหรอ ผมขอไม่พูดตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทางช่องเขา อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรหรอกครับ มันเป็นการปรับโครงสร้างเรื่องของนโยบาย ที่ทุกบริษัทก็มี ผมเชื่อว่าในพนักงานที่ถูกเลิกออฟออกไป บางคนเขาก็เข้าใจนะ เพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่านะ เขามีการชดเชยให้อย่างถูกต้องทุกอย่างที่ควรที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ การทำงานก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ผมว่าไม่เปลี่ยนหรอก อย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าว แต่เขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้กับผมนะ ผมก็จ้างเขาพิเศษ เขาก็ได้ทั้งเงินชดเชย แล้วก็ได้ทั้งเงินเดือนด้วย ถ้าคิดในมุมบวกมันก็ดี อย่าไปคิดอะไรในแง่ลบเลยดีกว่าครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะ ของพี่หน่วงหลังจากที่กลับมาจากจังหวัดน่าน ฟาดเปรี้ยงด้วยการปรับโครงสร้างของช่องสาม แต่เราต้องยอมรับนะว่าระดับพี่หนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้กระทบกระเทือนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลจริงๆนั่นแหละ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าช่องสามเนี่ยถ้าไม่มีพี่หนุ่มมันน่าจะแย่ <laughs> เพราะว่าเป็นรายการที่ว่าเรตติ้งถล่มทลายจริงๆ คนเข้าไปดูในการออกอากาศเนี่ยโอ้โหเป็นล้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะต้องง้อพี่หนุ่มเนี่ยคือช่องสามนะ คือไม่มีทางที่จะเกิดผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นโชคเป็นจังหวะชีวิตของทางพี่หนุ่มนั่นแหละ เพื่อนๆที่ได้รับฟังข่าวสารนี้แล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็ใครที่ได้รับผลกระทบใครที่มีครอบครัวที่ทำงานที่ช่องสามก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ